สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการอโรคาวาไรตี้นะคะ ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงมะเร็ง ถือว่าเป็นมัจจุราชร้ายที่ฆ่าชีวิตคนทั้งโลกไปเป็นอันดับที่หนึ่งเลยละค่ะ และโรคร้ายแรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครเป็นแล้วแล้วก็โอ้โหการรักษานั้นยากมากๆเลยทีเดียว แถมบางรายนะคะ ก็รักษาไม่หายซะด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการป้องกันไม่ให้เกิดนี่แหละค่ะ จึงเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นวิธีทางที่ดีที่สุดนะคะ และการป้องกันอีกวิธีทางหนึ่งก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่มีส่วนช่วยในการป้องกันและก็ต้านการเกิดเซลล์มะเร็งนะคะ อย่างการรับประทานน้ำมันจมูกข้าวและน้ำมันรำข้าวจากข้าวญี่ปุ่น และน้ำมันจมูกข้าวสาลีเนี่ยแหละค่ะ เราไปติดตามรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะว่าสารสกัดจากข้าวญี่ปุ่น และข้าวสาลีนั้นจะช่วยต้านการเกิดมะเร็งได้อย่างไรในอโรคาวาไรตี้วันนี้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งกันก่อนดีกว่าค่ะ มะเร็งคือเซลล์ที่ทำหน้าที่ผิดปกติไปจากเดิม เกิดจากความผิดพลาดในขั้นตอนของกระบวนการแบ่งเซลล์ ทำให้เซลล์ที่สร้างขึ้นใหม่เกิดความบกพร่อง ทำหน้าที่ผิดเพี้ยน โดยไม่ยอมทำหน้าที่ปกติตามที่ควรจะเป็นค่ะ ปกติแล้วนะคะ เซลล์ที่แบ่งตัวออกมาจะมีรหัสพันธุกรรมหรือเรียกว่า ดี เอ็น เอ คอยควบคุมให้เหมือนเซลล์ต้นแบบ แต่เมื่อถูกรบกวน ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุด้วยกัน ทั้งความผิดปกติภายในร่างกาย การกระตุ้นของเชื้อโรคจากสารก่อมะเร็ง หรือจากสารอนุมูลอิสระที่ร่างกายสร้างขึ้น แต่เราสามารถจัดการกับเจ้าอนุมูลอิสระ ตัวการสำคัญของโรคมะเร็งร้ายได้ ด้วยการเลือกรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีอยู่ในน้ำมันจมูกข้าวและน้ำมันรำข้าวค่ะ
คือในน้ำมันรำข้าวนะครับจะมีสารพิเศษก็คือสารแกมมาออริซานอลและโคเอนไซม์ คิว เท็น ซึ่งสารทั้งสองตัวนี้ช่วยต้านมะเร็งได้อย่างไร มะเร็งเนี่ยก็จะเกิดจากเซลล์เนื้อร้ายในร่างกายของเราที่เกิดจากการกลายพันธุ์นะครับจากเซลล์ดีๆกลายเป็นเซลล์เนื้อร้ายก็ทำให้เกิดมะเร็ง และส่วนใหญ่ปัญหาก็มาจากอนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระก็คือโมเลกุลหรืออะตอมที่ขาดอิเล็กตรอนไปนั่นเอง โดยปกติแล้วร่างกายของเราจะมีอะตอมที่มีโมเลกุลจำนวนคู่เป็นปริมาณที่เหมาะสม ถ้าอะตอมขาดอิเล็กตรอนเมื่อไหร่จะทำให้เซลล์เสื่อมสภาพและเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นก็จะมีผลเสียต่อร่างกายทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อโรคมะเร็งได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วร่างกายของเราเนี่ยจะมีการกำจัด อนุมูลอิสระเหล่านี้โดยวิธีที่หนึ่งก็คือใช้เอนไซม์ที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเป็นตัวจับอนุมูลอิสระไปเผาผลาญและทำลายที่ตับแต่เมื่อเราอายุมากขึ้น การสร้างเอนไซม์ด้วยตัวเราเองก็จะน้อยลงไปจะทำให้ประสิทธิผลมันน้อยลงในวิธีที่สองเราต้องรับ เอนไซม์จากอาหารเข้าไปครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน อี เบต้าแคโรทีนหรือโคเอนไซม์ คิว เท็น เพราะฉะนั้นในน้ำมันรำข้าวจะมีสารแกมมาออริซานอลซึ่งเป็นสารที่ช่วยยับยั้งต้านอนุมูลอิสระและลดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้นี่คือผลงานวิจัยและยังมีตัวที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น ครับช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งและกำจัดอนุมูลอิสระสามารถจับอนุมูลอิสระเนี่ยไปเผาผลาญที่ตับและทำลายได้ครับ
อย่าคิดว่ามะเร็งร้ายเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ เพราะในเมื่อร่างกายเราสามารถสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง เราก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เพื่อช่วยยับยั้งและป้องกันไม่ให้มะเร็งร้ายกล้ำกลายชีวิตคุณค่ะ
สำหรับโรคร้ายอย่างมะเร็งกันไว้ย่อมดีกว่าแก้ค่ะ เพียงแค่คุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ถูกสุขลักษณะ และก็มีสมดุลนะคะหันมาเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณสมบัติในการช่วยต้านมะเร็ง อย่างน้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวจากข้าวญี่ปุ่น และน้ำมันจมูกข้าวสาลี Uni Rice เนี่ยแหละค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็มีตัวช่วยในการที่จะปกป้องคุณให้ห่างไกลจากมะเร็งร้ายแล้วล่ะค่ะ พบกับรายการอโรคาวาไรตี้ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับเรื่องราวสาระสุขภาพดีๆ ที่จะทำให้คุณและคนที่คุณรักห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะสำหรับวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งต้องลาแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หก หก สี่ สี่ เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ